สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็เอารถเหล็กมาจอเร็ตมาให้ดูนะ รถเหล็กมาจอเร็ตคันที่ว่านั่นก็คือ Aston Martin Vantage นะ ซึ่งก่อนหน้านี้มาจอเร็ตออกมาในแบบ premium car แล้วก็ล่าสุดออกแบบ chrome ออกมาฮะ เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบว่ามันสวยต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ มาดูแบบแรกนะ นี่แพ็คแพ็คที่เป็น premium car ที่ออกมาจำหน่ายก่อนหน้านี้ จะเป็นมีการ์ดด้วยนะ มีชื่อ Aston Martin Vantage นะ จะเป็นคันออกสีเทาๆนะ เออ คันนี้ก็ว่าหายากแล้วนะ เออ นะครับ ในประเทศไทยเราก็หายากกันทีเดียว เอามาดูรายละเอียดนะ นี่ครับ Aston Martin Vantage นะ ตัวนี้จะเป็นคันออกสีเทาๆครับ นี่นะ นี่สีเทาๆนะ นี่มาดูด้านหน้าครับ มีโลโก้ของ Aston Martin นะ ไฟหน้านี่แบบพลาสติกแจ่มเลยนะ โอ้โห สีเทานี่สวยเลยนะ มีขอบสีเขียวตัดนะ ที่สเกิร์ตด้านล่างนะครับ ด้านข้างนี่ล้อนี่ก็สวยเลยนะ นี่เป็นล้อแบบใหม่ด้วยนะ ล้อใหม่ของมาจอเร็ตขอบสีเงินเลยนะ แล้วก็มีลายสีเขียวตัดด้านข้างด้วยนะ อืม เปิดประตูได้ด้วยนะรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ อ่า เปิดประตูได้แจ่มเลยนะ ด้านท้ายนี่สวยนะ นี่ครับ มีลงไฟท้ายมาให้ด้วยนะ มีโลโก้นะ มีชื่อรุ่นด้วยนะ โอ้โห รายละเอียดดีมาก สปอยเลอร์นี่ก็มีสีเขียวด้วยนะ แถบสีเขียวด้านบนนะครับ อืม งามงาม เปิดประตูได้ทั้งสองด้านครับ เจ๋งเลยนะ สำหรับสีเทานะ ที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็น premium car นะ เออ นะ ที่ว่าหายากแล้วนะครับ สวยด้วยนะ มาดูรุ่นล่าสุดนะ ออกมาล่าสุดตัวนี้เป็นแบบ chrome นะ แบบโครเมียมอันนี้ยิ่งสวยไปใหญ่นะ อือสีเขียวเงาวับ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในของมาจอเร็ต chrome นะ ตัวเนี้ยเพิ่งวางจำหน่ายใหม่เลยนะ นี่มาจอเร็ต Chrome Series คันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทมีจำหน่ายที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะ ซิมบ้าทอยครับจัดจำหน่ายนะอ่ามาดูของสีเขียวเงาเลยนะฮะ สีเขียวโครเมียมดูนะ เหมือนเดิมครับโลโก้ Aston Martin ไฟหน้าแบบพลาสติกนะ รอบนี้มาสีเขียวเงาวับเลยนะ โอ้โห ตัวนี้น่าเก็บมากนะ คันก่อนนี้นะว่าสวยแล้ว คันนี้ยิ่งสวยไปใหญ่นะ รายละเอียดจะคล้ายๆเดิมครับ แต่เป็นรถคันสีเขียวโครเมียมเงาเลยนะ มีเส้นสีเขียวอ่อนนะตัดนะ เหมือนเดิมครับ รายละเอียดนี่ อู้ใช้ได้นะ ไฟท้ายนะ ลงสี paint มาโลโก้รายละเอียดมี สปอยเลอร์มี แจ่มเลย คันสีเขียวนี่โอ้โห น่าเก็บเลยนะ นี่เปิดประตูได้นะ นี่ครับ เปิดประตูได้ทั้งสองด้านนะ สวยเลยทีเดียวนะ รายละเอียดภายในมีครบนะ นี่เป็นคันที่น่าเก็บเลยครับนะ นี่ออกสีโครเมียมมาสีเขียวสวยเลยนะ โอ้โห ลองเทียบกันดูใกล้ๆนี่นะ นี่ครับ ก่อนหน้านี้เป็น premium car สีออกเทาๆนะ เทานี่ก็เงาวับสวยเลยนะ พอเป็นสีเขียวนี่ก็ยิ่งแจ่มเลย โอ้โหๆนะ นี่มาดูด้านนี่เทียบด้านข้างให้ดูนะ สีสวยมากนะสีเขียวนะสีเทาก็สวยนะคลาสสิกคนละแบบครับนี่ อืม นี่ไฟท้าย นะจะคล้ายๆกันสวยทั้งสองแบบครับ นี่นะใครยังไม่มีนะ Aston Martin Vantage นะแต่ยังมีสีเทาไปเก็บสีเขียวโครเมียมออกใหม่ก็ได้นะมีจำหน่ายที่เซเว่นครับคันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเออน่าจะลงทุกเซเว่นแล้วครับช่วงนี้ครับอืมแจ่มเลยทีเดียวนะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ